สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตรมีดีพบกับ Special Edition หรือว่าตอนพิเศษของเรานะคะ จะพามาพบกับงานเกษตรแฟร์ซึ่งช่วงนี้มีงานเกษตรแฟร์นะคะวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แต่ special ยังไงวันนี้เรามาคนเดียวมันจะเหงาๆไปหน่อย วันนี้ก็เลยมีพิธีกรพิเศษ พิเศษจริงๆยังไงไปพบกับพี่เน่ง สวัสดีค่ะพี่เน่งท่านคณบดีของเรานะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้พี่เหน่งจะมาพาเราทัวร์เกษตรแฟร์แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะพี่
อืม ใช่เลยครับ อืม
คณะเกษตรนะเป็นหนึ่งในคณะที่เป็นต้นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลย
วันนี้เรามีอะไรมาโชว์ในการเกษตรแฟร์บ้างนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์เยอะแยะเลยกิจกรรมวันนี้
อ่าแต่วันนี้พี่เหน่ง
อืม
special กว่านั้น
อืม
วันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องพลอยนะคะ วันนี้ขอเชิญน้องพลอยเข้ามาเลยนะคะ
ครับตรงนี้
สวัสดี
ว่า
เลยตรงนี้เลยอ่า
ครับสวัสดี
วันนี้พาน้องพลอย
น้องพลอย
ครับ
ไปทัวร์เกษตรแฟร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
คือ
นิสิตเกษตรนิสิตเกษตรนิสิต
อ่า
ครับ
เกษตรต้องดูกัน
คือปก แต่ก่อนนี่คือผม
อืม
ผมรู้รู้ว่ามีงานเกษตรแฟร์เพราะ
เออ
ค่ะ
เพื่อนผมคือเจตเจตพิพัฒน์
อ่า
ก็จบจากที่นี่มาเหมือนกัน
โอ้ค่ะน้องเจดค่ะ
อ้าว
ใช่ครับทีเนี้ยผมเคยแต่ผ่าน
อืม อืม
แล้วคนแบบเยอะมาก
ใช่
ผ่านนี่คือรถติดมากแต่วันเนี้ยคือเป็นนิสิตแล้ว
อืม
โอ
ใช่
ได้ได้มาเยี่ยมจริงๆครับ
้ ค่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวพาให้นิสิตนะนิสิตตัวเป็นๆเนี่ย
ได้นิสิต
ครับ
พาเราทัวร์งานเกษตรแฟร์ด้วยกัน
โอ้โหทำไมนิสิต นิสิตหลักสูตรอะไรเนี่ย
เอ่อ
อันนี้สิตระดับปริญญาโทก่อนอ่าครับหลัก
ครับการส่งเสริมและการจัดการนวัตกรรมเกษตรครับ
นวัตกรรมเกษตรครับของ
โอ้
ภาควิชาส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตรนะครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรใหม่แล้วก็
ครับ
เนี่ยครับก็อย่างน้องพลอยเนี่ยสนใจมาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ
ก็ถ้าผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ ก็สมัครเข้ามา
ครับ
มาเป็นเพื่อนน้องพลอยได้ แ
ได้
ครับ
ต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปถึงหลักสูตรนั้นเราไปชมงานเกษตรแฟร์ก่อนแต่
อืม ใช่
ครับดีเลยครับ
ทีนี้ถ้าเราจะเดินทั้งงานเนี่ยอาจจะเยอะไป
อืม
เราก็จะดูในส่วนของคณะเกษตรนะคะเพราะเฉพาะคณะเกษตรก็มีมากกว่า
คณะเกษตรครับ อืม
สามสิบ บูธแล้วนะคะท่านผู้ชมไปงั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช่ อืมอืม เดี๋ยวไปดูกัน
ไป
ได้นะครับไป
ไป
เลยไป
เลยครับ
ครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาบูธแรกนะครับ
มา
ครับ
น้องน้องพลอยเราพบกับ เค ยู เบตง อันนี้เป็นของภาควิชาสัตวบาล
โอ้โห
สัตวบาลครับ
ใช่ไหมคะพี่เหน่ง
มาถึงคือต้องกินข้าวก่อนเลย
ใช
อ่าได้
่
โอ
เราเดิน
ต้อง
เค
มา
เชิญ
ไกล
ต้องเชิญท่านพี่แป๋วครับพี่แป๋วนี่อ่านี่
กินข้าวก่อน อ่าเจอ
สวัสดี
พี่แป๋ว
ภาคหัวหน้าภาควิชาสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่
ครับ
พี่แป๋ว
แป๋วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
เราหัน
วันนี้เราอยู่ที่
ค่ะ
เคยูเบตง
เราอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ เค ยู เบตงค่ะ
อันนี้มีความพิเศษยังไงคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มของการเลี้ยงเลยนะคะ ก็คือนิสิตเราเนี่ยเป็นคนเลี้ยงตั้งแต่ฟักออกมาเลยค่ะ เลี้ยงอยู่ประมาณสี่เดือนนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พันธุ์ก็เป็นพันธุ์ของเราที่เราผลิตและพัฒนาขึ้นมา
อ๋อค่ะ
นิสิตจะทำทั้งหมดค่ะ จนถึงขั้นตอนของที่เราเห็นเป็นร้านวันนี้ค่ะ
อ๋อค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
ในวันนี้พาน้องพลอยมาด้วยโอกาส
ครับ
ค่ะ
พิเศษมาให้มาลองชิม
บอกว่ารสเด็ดมาก
ได้
เออรสเด็ด
รสเด็ดมาก
ข้าวมันไก่ร้านนี้
มาก
ได้
ค่ะ
เรื่องลือ
ครับเข้าไปดูข้างในร้านเลยไหมไปดูไปดูบรรยากาศ
อ่าเราเข้าไปดูเลยดีกว่าค่ะไปไปค่ะพี่แป๋วพาไปเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าไก่เบตงอะครับ
คือว่าจริงๆเนี่ยพันธุ์มันเนี่ยมาจากเบตงแต่เราเอามาตั้งแบบหลายสิบปีแล้วค่ะ
อ่ามาเลยเข้ามาเลย
โอ
แล้วเราก็มาคัดเลือกแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเอ่อการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ให้มีเนื้อที่เหมาะสมสำหรับการทำข้าวมันไก่แล้วก็เป็นราคาที่ผู้บริโภคโดยทั่วๆไปเนี่ยสามารถ
้ อืม
เอ่อจับต้องได้
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
อ้
แค่ได้กลิ่นก็โอ
อ่ะให้
าวของจริ
้
ให้นิสิตแนะนำอีกเมนูอันนี้อะไรบ้าง
งเลย อ่าค่ะ
จะเป็นไก่อบ เค ยู เบตงนะคะก็เป็นไก่อบที่อ่านิสิตภาคเราปรุงเองนะคะ
ครับ
เป็นสูตรของภาคเราเลย
มีมีสองไซส์ครับขายหน้าร้านคือไซส์ M กับไซส์ L นะครับผมซึ่งตัวมาโชว์นี้จะเป็นไซส์ L นะครับอยู่ที่ ราคาตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผมแล้วก็ไซส์ M ตัวละ สี่ร้อย บาทครับ
อืมตัวใหญ่นะคะ
อันนี้รับไปเลยเลยไหมรับรับไปเลยรับไปเลยให้น้อง
อ่าเดี๋ยวเรารับไปเลยรับไปเลยโอ
โอ้
ให้น้อง
เค
ขอบคุณ
ไป
ค่ะ
ครับ
รับอ่
ให้ให้พี่พลอยเล
ขอบคุณครับ
า
ยโอเคโอเคค่ะอันนี้ให้กันนะ
อ่า อาจารย์ขอจานหนึ่งด้วยสิอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำจิ้มตามไป
ได้โหน่าทานมากเลยดู
โอเคได้ค่ะ
ครับ
เออ
บางงั้นเดี๋ยวเราไปดู
โอ้โห
เดี๋ยวเราไป
แล้วก็ไปลองสัมภาษณ์เมื่อกี้เห็นไกลๆ
ไปดูบรรยากาศ
ท่านรองอธิการฝ่ายวิจัยอยู่นู่นพี่ต๊อบนะคะไปเดี๋ยวเราไปถามว่าอร่อยหรือเปล่าไปค่ะพี่
นู่นนู่นเออใช่ ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาน้องพลอยไปดูด้วย ครับ
ได้ครับ
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้า สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมนู เมนู
วันนี้เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจครับเนี่ย
<laughs> นี่
เป็นความบังเอิญ
เป็นไงบ้างคะพี่อันนี้พี่ต๊อบนะคะเป็นรองคณะรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและสร้างสรรค์นะคะ
โอ้ เหรอ โอเคต้องบอกว่าอาหารยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้เลยต้องวนกลับมาทาน
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
เมนูไก่เบตงของภาควิชาสัตวบาลนะครับต้องมาการันตีความอร่อยนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านแวะมานะครับที่ร้านข้าวมันไก่เบตงนะครับรวมถึงไก่ย่างแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆของศูนย์สถานีของเราด้วยนะครับ
อืม ได้โอ้
โอ้แล้ววันนี้ผมใกล้ชิดดาราเลยนะเนี่ย
อ๋อเนื้อมันเหนียวนุ่ม
มา
ครับอ๋อ
นิสิตเราครับนิสิตเราเนี่ยนี่นิสิตเราตอนนี้นิสิตปริญญาโท
โอเคครับ โอเคครับ
ว้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณมากคร
ค่ะ
เดี๋ยวัพาน้องพลอยไปทัวร์ส่วนอื่นๆอีกครับ
บ มีอะไรให้กินอีกเยอะเลย
ก็ใช่
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
โอ้ตอนนี้เรามาที่คลินิก
ภาควิชาโรคพืชครับ
อ่าแต่ไม่ใช่ไม่ใช่คลินิกคนใช่ไหมคะพี่เหน่ง
ไม่ครับคลินิกพืช
เป็นคลินิกพืชนะของภาควิชาโรคพืช
โอ้โห
ครับ
ที่เราหันไปเห็นข้างหลังนี่เต็มไปหมดเลย
คือพืช
เดี๋ยวให้
งั้นเดี๋ยวเราเชิญผู้เชี่ยวชาญ
เชิญผู้เชี่ยวชาญดีกว่าว่าเชิญเลยครับ
อ่าขอเชิญผู้เชี่ยวชาญจากภาควิชาโรคพืชนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรแนะนำท่านผู้ชมเกี่ยวกับโรคพืชบ้างคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นคลินิกของโรคพืชนะคะก็ภาควิชาโรคพืชค่ะจัดทำนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะคะที่มีปัญหาทางด้านโรคพืชนะคะสามารถเข้ามา
อืม
ขอคำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาได้ที่คลินิกนี้ได้เลยค่ะ
แสดงว่าถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาว่าไม่รู้ว่าเอ๊ะต้นไม้ของเราเนี่ยมันป่วยเป็นอะไรเรียนเชิญที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีคำตอบให้
สมมุติผมผมปลูกพืชอยู่ดีๆอย่างเงี้ยผมก็เลี้ยงมาเหมือนเดิมปกติทุกวันการให้น้ำก็เหมือนเดิมปกติอยู่ดีใบมันเหี่ยวผมเอามาได้ไหม
ได้ค่ะ ก็สามารถนำทั้งต้นพืชแล้วก็ตัวดินมาด้วยเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างสมมุติถ้าคนที่ไม่สะดวกมาล่ะครับ
ไม่สะดวกมาก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ทาง Facebook ของภาควิชาก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็จะมีแอดมินคอยตอบ
โอ
สะดวก
ปัญหา
้
มากถ้าท่านผู้ชมท่านไหนว่างเรียนเชิญที่บูธของภาควิชาโรค
นี้
ใช่
พืชนะคะงั้นเดี๋ยว
มาพูดคุยกับนักวิชาการไง
อ่ามาพูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวเราไปบูธต่อไปวันนี้เยอะจริงๆ
เออ ไปบูธต่อไปเลย ได้จริงๆ
ครับ
ค่ะวันนี้เยอะจริงๆไปค่ะไปกันเลยค่ะขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคร
ค่ะสวัสดี
ครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับสถานีวิจัยปากช่องขายอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้สถานีวิจัยปากช่องนะคะ เรามาในธีมนี่เลย
ครับ
บานาโดค่ะ
คือกล้วย
บานาโดมาจากอะไรรู้ไหมคะ
ใช่
และอะโวคาโด
ก็จะเป็นงานวิจัยของสถานีวิจัยปากช่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยนะคะ
ครับ
เราก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์แป้งกล้วยน้ำว้าไว้สำหรับชงดื่มบรรเทาโรคกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะบราวนี่นะคะ
อื ม
มีให้ชิมด้วยนะคะ
โอ้โห
มีเป็นคุกกี้จากแป้งกล้วยน้ำว้า
นี่คุกกี้ด้วย
ใช่ มีกล้วยกวนกล้วยน้ำว้าอบค่ะ
อ้าวแล้วอะโวคาโดล่ะฮะ
โอ้โดนฝั่งนู้นเลยนี่
อ่า
วันนี้ในส่วนของอะโวคาโดนะคะก็เราก็เอาอะโวคาโดมาสกัดเป็นน้ำมันนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ผสมน้ำมันอะโวคาโด
อย่าลืมมาอุดหนุนน้องโด้กันนะคะ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ที่ไร่สุวรรณ
ไร่สุวรรณค่ะ
ข้าวโพดแล้วก็
แล้วก็ฟังเห็น
วันนี้เรายกไร่สุวรรณมาไว้นี่เลย
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะข้าวโพดหวานของเราก็มีน้ำนมข้าวโพดแล้วก็น้ำข้าวโพด
ค่ะ
ยู เอช ที แล้วก็ข้าวโพดกระป๋องค่ะ
อาจารย์ฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่ภาควิชาการเกษตร
เกษตรคุณวิธาน
ผมสงสัยว่าเครื่องจักรกลเกี่ยวอะไรกับลูกชิ้น
อ่านั่นสิ
โอเคเราทำเครื่องจักรกลการเกษตร แล้วเราก็แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับก็สามารถนำมาแปรสภาพให้เป็นถ่าน
อืม
แล้วก็อัดแท่งให้เป็นถ่านคุณภาพสูงไร้ควัน และก็เราก็เอาเราจะขายถ่านเฉยๆมันก็โอ้อาจจะไม่มีคนสนใจใช่
อะไรอยู่
ก็เอามาปิ้งลูกชิ้นให้ให้ดูแล้วก็ขายลูกชิ้นด้วย
ก็คือถ้าใครอยากกินลูกชิ้นที่เป็นถ่านไร้ควันเนี่ย
อ่า อ่า ใช่
ก็คือต้องมาร้านนี้เลย
ใช่ ถูกต้องครับ แล้วนอกจากนี้เราก็อ่าเราทำเครื่องจักรเราก็มีเครื่องจักรในการแปรรูปอ่าฝรั่งเราทำสูตรฝรั่งแช่บ๊วยเองนะครับ
ครับ
โดยนิสิตของเรานี่ครับนี่ครับทำกับมือเลยครับ
โอ้โห
ครับ
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ ใช่ใช่ครับ อร่อยด้วยครับ สดชื่นกินแล้วสดชื่นครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับไปถ้างั้นเราไปกันต่อ
ครับขอบคุณ
วันนี้เรามีอะไรขายบ้างเอ่ย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับบูธปฐพีวิทยานะครับวันนี้ทางปฐพีวิทยาของเราก็มีตัวอย่างชุดตรวจสอบดิน
ครับ
น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี เอช ชีวัตถุ แล้วก็ธาตุอาหารต่างๆธาตุอาหารหลักนะครับ ก็คือ เอ็น พี เค แล้วก็โพแทสเซียมครับ
อันนี้ก็คือมาที่นี่คือครบจบหมดทุกอย่างเลยพร้อมดูแลรักษาดินให้ด้วย
ใช่เลยครับ ใช่ครับผม
โอ้โหดีมากครับ
เรียกว่าครบวงจรเกี่ยวกับดิน อยู่ภาคกลางกันไปแล้วขึ้นเหนือมาบ้าง
ครับ
มาที่ดอยปุย
ครับ
อ่าค่ะ
โอ้บ้านผมเป็นคนเหนือด้วย รู้จัก เชียงใหม่ครับรู้จักดอยปุยเป็นอย่างดีอันนี้มีอะไรมาขายบ้างครับวันนี้
วันนี้ในส่วนของสถานีเราเนาะก็จะมีหนึ่งผลิตภัณฑ์เราคือเหล้าบ๊วย
โอ
เหล้าบ๊ว้ยอันนี้เป็น
ของดีเลย
ผลผลิตของสถานีนะครับ
ครับ
มีกาแฟคั่วแต่ว่ากาแฟคั่วเม็ดเนาะอันที่สองคือจิวโกหลานในส่วนของต้นไม้นะครับในส่วนของต้นไม้เราก็จะมีรองเท้ากล้วยไม้นาลีนะครับเป็นเหลืองอินทน้นท์นะครับผม
ครับผม โอ ครับผม
ราคาเราถูกมากครับต้นละร้อยห้าสิบบาทเอง
อันนี้คือมาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่แน่นอนครับอันนี้คือ
มาจากเชียงใหม่ขายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้า
โอ้
แล้วก็จะมีต้นกาแฟอาราบิก้านะครับที่สถานีเอามา
ครับผม
ขายต้นละห้าสิบบาทเองครับเนี่ยนี่กาแฟคั่วพี่แนะนำนี่เอาน้องน้องสักห่อไหมฮะ
ต้องต้องมาอะไรนะ
สัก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 อันหนึ่ง
หมายถึงให้ฟรี
ขายครับ
<laughs> เขามีที่พักด้วยนะคะถ้าใครสนใจใช่ก็ไปพักที่ดอยปุยได้เหมือนกันนะคะ
มีที่พัก อ๋อนี่คือมีที่พักที่ดอยปุยด้วยฮะ
ใช่ครับใช่ครับเรามีเรามีอยู่สามสวนแต่บ้านพักเราจะอยู่อยู่สองสวนสวนบวกห้ากับสวนสองแสนซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยเข้าทางเพจสถานีได้เลย
อ่ะติดต่อได้ที่
เฟซบุ๊กสถานีวิจัยดอยปุยครับ
ครับครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราไปคุยกับเขาใหม่ที่ดอยปุย
นี่
ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ต่ายรอรับอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราไปนู่น
วันนี้เราอยู่ที่เพชรบูรณ์
พี่ตอนนี้เมาเรียบร้อยยังฮะ
ยังครับยังครับ
<laughs> เพชรบูรณ์ทางเหนือลงมาหน่อยนะ
อันนี้เป็นสถานี
อ๋อ
ฮะใกล้กรุงเทพเข้ามาหน่อยแต่ว่ามีมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะวันนี้
หน่อยหนึ่ง
ก็ผลิตภัณฑ์ของเราที่เรานำมาโชว์ในในเกษตรแฟร์ครับจะมีกาแฟ มะคาเดเมียที่เราปลูกในแปลงของเราเองครับผม
โอเคครับ
ก็ขอเชิญที่บูธของสถานีวิจัยเพชรบูรณ์ถ้าใคร
ครับ
ครับผม
สนใจด้านกาแฟนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับถ้าใครชอบกาแฟมาที่นี่เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราหิวแล้วน้องพลอย
หิวแล้วเหรอ
เออรู้สึกหิวแล้วนะเดินมาหลายบูธแล้ว
ถ้า
เดี๋ยวเราไป
ถ้าในในนี้นี่มีร้านไหนแนะนำบ้างครับ
เคยได้ยินมาอยู่ร้านหนึ่งเปิดมานานแล้ว
เปิดมานานแล้ว
เออเป็นร้านของนิสิตเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอร่อยหรือมันน่าสนใจที่ไหนแค่ไหนเนาะไปที่ชื่อร้านรวงข้าว
โอเค ได้ครับ รวงข้าวโอ้โหคุ้นมากเลยนะ
อ่ารวงข้าวไปดูซิอ่าเดี๋ยวเราไปดู
ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ของว่าของคณะเราที่ว่า มีความน่าสนใจแค่ไหน
ครับผม ไป
อ้าวถึงแล้วนี่
โอ้โห
สถานีต่อไปของเรา ร้านรวงข้าวนะคะร้านรวงข้าวเป็นร้านที่อยู่คู่กับคณะเกษตรมาเก่าแก่
นี่คือเรากินข้าวไปด้วยเราฟังดนตรีไปด้วยได้ด้วย
อ่าเห็นมีนักดนตรีอยู่ที่บนเวที
โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า
ได้เลยเดี๋ยวเราไปลอง
ครับผม เรามาถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงร้านรวงข้าวแล้ว
เอา สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับเดี๋ยวอยู่ตรงกลางก่อน แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับก็คือผมนะครับนายพรเทพเชื่อมสุขนะครับก็เรียนอยู่ที่คณะเกษตรครับแล้วก็ในโครงการนี้ครับก็รับหน้าที่เป็นอ่าผู้จัดการร้านรวงข้าวครับคือร้านนะคะก็จะมีอาขายพวกจิ้มจุ่มค่ะแล้วก็เป็นอาหารอีสานต่างๆค่ะ
อ่าค่ะ สบายสบายสไตล์คณะเกษตรนะคะอ่า
ใช่ค่ะสไตล์ ใช่ค่ะแล้วก็อ่าตอนเย็นๆนะคะจะมีดนตรีสดด้วยค่ะแล้วก็จะเป็นดนนักดนตรีจากคณะเกษตร
อ๋อโอเค
อย่างนี้ถ้าใครชอบแบบบรรยากาศแบบดีๆกินข้าวแล้วแบบฟังเพลงไปด้วยคือมาที่นี่ได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
ร้านรวงข้าวอยู่
งั้นอย่าลืมมาอุดหนุนที่น้องๆอ่าใช่
อยู่ใกล้ตรงไหนเราสามารถบอกตำแหน่งได้ไหม
ได้ค่ะก็คือจะอยู่ตรงบริเวณ เค สอง นะคะก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับอาคณะมนุษยศาสตร์ค่ะก็เดินตรงมาก็จะเจอร้านรวงข้าวเลยค่ะ
หรือง่ายๆถ้าใครสังเกตอาคารวชิรานุสรณ์นะคะอยู่หลังตึกวชิรานุสรณ์เลยนะคะค่ะ
ครับ ป่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า
ไปเราไปลองกัน
ได้
โอ้โห
เราไปดูกันซิว่ามันมีอะไรกินบ้าง
เอาอาจารย์ครับ
อ้าวแอบมานั่งตรงนี้กันเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์หายไปไหนมา อ๋อเตรียมกับข้าวไว้ให้กินโอ้ยงั้นผมขอนั่งก่อนนะฮะนั่งก่อน
เชิญเลยค่ะพลอยเชิญเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
อืมเห็นไหมอ่ะ
โอ้โห
หิวไหมคะหิวไหม
ก็เดินมาในเกษตรแฟร์ก็เหนื่อยพอควรฮะเพราะว่าเกษตรมันกว้างมาก
อืม ฟังมากใช่
ก็หิวแล้วครับตอนนี้
เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วครับ
วันนี้มีอะไรบ้างพี่อ้อลองแนะนำเราหน่อย
โอ้โห
อ๋อโอ้โหกับข้าวร้านรวงข้าวนะคะมีเมนูเด็ดๆเยอะเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะต้องลองเลยค่ะชาบูโอ้ยกำลังเดือด
โอ้โหนั้นโอ้ย
ทำมาจากอ่าน้ำซุป เค ยู เบตงด้วยนะคะที่เลี้ยงจากเด็กในคณะเราค่ะ
อืม เป็นไงบ้างคะ
แล้วก็มี
อืม
ไก่ย่างสปาไวน์ที่ค่อนข้างดังในคณะเกษตรค่ะที่เป็นสูตร
ก็คือใส่ไวน์ด้วย
ส่งมา ใช่ค่ะหมักไวน์ด้วยค่ะ
ก็คือให้ไก่เนี่ยไปสปากับไวน์
ใช่ค่ะหมักกับไวน์ค่ะ
โอ้โห
เป็น signature ของร้าน
ใช่ค่ะเป็น
โอ้โห
โอ้ใช่
signature ค่ะ
แต่กินนี่คือไม่เมา
ไม่เมาค่ะ
อืม
สูตรเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มน้ำจิ้มมาจากไหนคะบอกเลย
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มนะคะก็มีการปรุงรสจากเด็กอาอาหารซึ่งเป็นของคณะเราค่ะ
อืม
อืม
มีการแบบชั่งวัดตวงอย่างดีค่ะแล้วก็ อ่าตรงนี้นะคะไม่มีการใส่อ่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสเลยค่ะ
โอ้โหส่วนของอาหารเนี่ยค่ะเป็นนิสิตที่คณะเกษตรทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห อืม
ก็คือนิสิตแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมาร่วมช่วยกันนะคะในการที่จะทำรังสรรค์เมนูต่างๆเหล่านี้นะคะโดยที่มีอาจารย์จากคณะ เกษตรเราเนี่ยเป็นผู้ควบคุมนะคะกำกับดูแลเรื่องรสชาติอาหารแล้วก็เราเน้นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษนะคะแล้วเราก็ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
ไม่ได้เก่งแค่การปลูกผักปลูกพืชปลูกสวนหรือว่าทางวิชาการแต่ทำอาหารก็เก่งด้วย
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
โมงนะคะพี่
โอ้โห
อ่าเปิดตั้งแต่วันธรรมดาเปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะ
ครับ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นี้เปิดตั้งแต่สามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเช่นเดียวกันค่ะ
โอเคมีดนตรีสดฟังด้วยนะคะ
ดนตรีสด
ระหว่างที่เราทานไปได้รับฟังดนตรีไปด้วย
ใช่ค่ะนักดนตรีก็คือนิสิตจากคณะเกษตรค่ะแต่สำหรับวันนี้ค่ะเรามีนักดนตรี สุดพิเศษนะคะก็คืออาจารย์ของเรานั่นเอง
อ๋อค่ะ โอ้วันนี้ เราต้องไปชิมอาหารอันหลากหลายน่ากินที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนนะคะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะสนใจก็มาที่ร้านรวงข้าวของคณะเกษตรได้นะคะ
ครับ ครับผม
งั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนก่อนที่เราจะลาไปขอขออนุญาตฝากท่านผู้ชมไว้นิดนึงว่ารายการเกษตรมีดีมีดีที่รู้ดีที่รวยและดีนะที่รักอย่าลืม subscribe ช่องเรานะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะกด subscribe และติดตามพวกเรา
ครับ
episode ถัดๆไปนะคะบ๊ายบา
ครับ วันนี้ขอไปกินก่อนแล้วกัน
ย ค่ะ
ครับ
ได้
ไป
ผม
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะทุกท่านเชิญ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคร
เลยค่ะโอัเคค่ะขอบคุณค่ะ
บ อืม
รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าท
มากินด้วยกันไหมครับ
ี หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ เราพร้อมกันฮะ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวหลายๆเข้ามา
ร้องได้ร้องพร้อมกันนะฮะ
ทุกทุกที ฉันก็ทำ
เหมือนดังว่าแข็งแรง
พ่ายแพ้มัน